สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หุ้นอเมริกาฟังเพลินนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหุ้นตัวหนึ่งที่ผมว่าหลายคนน่าจะคุ้นชื่อกันดี AXON ครับ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าพูดถึง AXON แล้วนึกถึงแค่ปืนไฟฟ้า Taser เนี่ย ต้องบอกเลยว่าภาพนั้นมันเก่าไปแล้วล่ะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ย AXON เขากลายเป็นบริษัทเทคด้าน AI และ Cloud เต็มตัวไปแล้ว มันเปลี่ยนไปยังไง เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันครับ โอเคครับ แล้วก็เหมือนเช่นเคยนะครับ เนื้อหาทั้งหมดในวันนี้เนี่ยไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นแค่การสรุปข้อมูลที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟัง พวกเราต้องเอาไปศึกษาค้นคว้ากันต่อด้วยตัวเองนะครับ มันก็น่าคิดนะครับว่า เอ๊ะบริษัทที่ทำปืนไฟฟ้าเนี่ย อยู่ดีๆ เขาจะเปลี่ยนตัวเองไปเป็นระบบประสาทส่วนกลางของวงการความปลอดภัยสาธารณะได้ยังไง คำนี้มันยิ่งใหญ่มากเลยนะ จากฮาร์ดแวร์ชิ้นหนึ่ง กลายมาเป็นสมองของทั้งระบบเนี่ยนะ เออ นี่แหละครับ คือแก่นของเรื่องราวที่เราจะมาแกะรอยกันในวันนี้เลย เอาล่ะครับ เพื่อให้เห็นภาพทั้งหมดเนี่ย เราจะไล่ดูกันไปทีละส่วนเลยนะครับ เริ่มจาก AXON คือใคร ทำอะไรกันแน่ แล้วเขาหาเงินกันยังไง มีข่าวอะไรสำคัญสำคัญในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาบ้าง จากนั้นเราจะไปเจาะลึกตัวเลขทางการเงินกัน แล้วก็มองไปข้างหน้าถึงอนาคต ทั้งแนวโน้มและความเสี่ยงต่างๆ แล้วค่อยมาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกทีครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยที่ส่วนแรก AXON คือใคร และทำอะไรกันแน่ เรามาดูกันค่ะว่าทำไมผมถึงบอกว่าเขาเป็นมากกว่าแค่บริษัทปืนไฟฟ้า Taser ที่เราเคยรู้จัก ดูภาพนี้แล้วจะเข้าใจเลยครับ คือมันต่างกันคนละเรื่องเลยนะ จากภาพ AXON ในอดีตที่เป็นเหมือนร้านขายของครับ ขายปืนไฟฟ้า Taser เป็นชิ้นๆ ซื้อแล้วจบกันไป แต่ภาพปัจจุบันเนี่ย โอ้โห มันคือการสร้างระบบปฏิบัติการทั้งระบบขึ้นมาเลยครับ เป็น Ecosystem ที่มีทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ AI แล้วก็บริการคลาวด์ทุกอย่างมันเชื่อมกันหมดเลย แล้วไอ้คำว่าระบบประสาทส่วนกลางเนี่ย มันไม่ใช่แค่คำเท่ๆ นะครับ คือมันเป็นคำที่อธิบายภาพใหญ่ของ AXON ได้ดีมากจริง ๆ ลองนึกภาพร่างกายเราสิครับ ทุกอย่างมันเชื่อมกันด้วยระบบประสาทใช่ไหมครับ AXON ก็กำลังทำแบบนั้นเลย คือเขากำลังสร้างศูนย์กลางที่เชื่อมต่อทุกอย่าง ทั้งอุปกรณ์ ทั้งข้อมูล ทั้งคน ให้ทำงานร่วมกันแบบเรียลไทม์เลย ทีนี้ Ecosystem ที่ว่าเนี่ยมันประกอบด้วย 3 ส่วนหลักๆ ครับ เหมือนเป็น 3 เสาหลักเลย 1 คือ Taser อันนี้คือรากฐานดั้งเดิมของเขาเลย แต่ก็พัฒนาไปไกลมากแล้วนะ อย่างรุ่น Taser 10 นี่ล้ำสุดๆ 2 ก็คือตัวระบบประสาทครับ พวกซอฟต์แวร์กับเซ็นเซอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้องติดตัวเจ้าหน้าที่ กล้องติดรถ หรือแม้กระทั่งโดรน และ 3 นี่คือตัวเปลี่ยนเกมเลยครับ เครื่องยนต์สร้างการเติบโตตัวใหม่ที่เรียกว่า AXON 911 เป็นการเอา AI กับ Cloud มาปฏิวัติศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินเลยครับ พอเราเห็นภาพแล้วว่าเขาทำอะไรบ้าง คำถามต่อมาก็คือ แล้วเขาหาเงินยังไงล่ะ มาดูกันในส่วนที่ 2 ครับ โมเดลธุรกิจและแหล่งรายได้ของ AXO หัวใจของโมเดลธุรกิจใหม่ของเขาเลยนะครับ คือการเปลี่ยนเกม จากการขายขาดมาเป็นการสมัครสมาชิก หรือ subscription model นั่นเองครับ แล้วเขาไม่ได้ขายแยกนะ เขาเน้นขายแบบมัดรวม หรือ bundle contracts ไปเลย ที่เด็ดกว่านั้นคือสัญญาพวกเนี้ย โดยเฉพาะกับหน่วยงานรัฐเนี่ย เขาล็อกยาวกันที 5 ปี 10 ปีเลยนะครับ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ รายได้ของบริษัทมันก็จะกลายเป็นรายได้ประจำที่คาดการณ์ได้ง่ายมากๆ ซึ่งแน่นอนว่านักลงทุนชอบมากครับแบบนี้ โอเค ในส่วนต่อไปเรามาดูกันดีกว่าว่า ไอ้กลยุทธ์ที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย ในโลกเป็นความจริงเขาเดินเกมกันยังไง มาอัปเดตข่าวสำคัญสำคัญในช่วง 6 เดือนล่าสุดกันครับ โอ้โห ดูไทม์ไลน์ช่วงครึ่งปีหลังนี่สิครับ ดุเดือดมาก เดือนสิงหาก็เปิดตัว Product ใหม่ AXON Body Workforce Mini อันนี้คือการบุกตลาดใหม่เลยนะครับ ไม่ใช่แค่ตำรวจแล้ว แต่ไปตลาดเอกชนด้วย พอเดือนกันยาก็ไปชนะดีลใหญ่เบิ้มในยุโรป เป็นสัญญาคลาวด์มูลค่าเป็นร้อยล้านเหรียญเลยนะ เป็นการพิสูจน์ว่าตลาดโลกยอมรับแล้ว ยังไม่พอครับ เดือนตุลาประกาศเข้าซื้อกิจการ 2 ตัวรวดเลย คือ Prepared กับ Carbine เพื่อเอามาสร้างหน่วยธุรกิจใหม่ที่ชื่อ AXON 911 นี่แหละ แล้วพอเดือนพฤศจิกา งบไตรมาส 3 ออกมา โอ้โห รายได้โตระเบิด 31%แต่การลงทุนหนักขนาดนี้ก็ทำให้บริษัทขาดทุนสุทธิไปนิดหน่อยครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่หลายคนรอคอย มาเจาะลึกเรื่องตัวเลขกันดีกว่า งบการเงินของ AXON นี่มันบอกเล่าเรื่องราวที่แบบโคตรน่าสนใจเลยครับ มันคือเรื่องราวของการเติบโตที่ต้องแลกมาด้วยกำไรครับ อ่ะ ลองดูตารางนี้กันนะครับ ดูช่องรายได้ก่อนเลย เห็นไหมครับว่ามันโตขึ้นทุกไตรมาสเลยนะ และโตแบบเทียบปีต่อปีเกิน 30%ตลอด อันนี้คือโหดมาก แต่พอเราเลื่อนสายตามาดูที่กำไรจากการดำเนินงาน หรือ operating income ทุกอย่างเปลี่ยนไปเลยครับ ดูสิครับตัวเลขมันเหวี่ยงมาก จากไตรมาส 3 ปีที่แล้วยังบวกอยู่ 24 ล้าน มาไตรมาสล่าสุดนี่ติดลบไปแล้ว นี่แหละครับ นี่คือหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดของ AXON ตอนนี้เลย กราฟแท่งนี่ก็ยิ่งทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ เรื่องรายได้นะ คือมันโตแบบก้าวกระโดดจริง ๆ จาก 544 ล้านเหรียญมาเป็น 711 ล้านเหรียญในแค่ปีเดียว การที่รักษาระดับการเติบโตได้เกิน 30%แบบนี้ต่อเนื่องเนี่ย มันบอกเราว่า เฮ้ย ของเขาเป็นที่ต้องการของตลาดจริง ๆ นะ แต่พอเราพลิกมาดูอีกด้านของเหรียญ นี่เลยครับ กราฟกำไรจากการดำเนินงาน จากที่เคยยืนบวกสวย ๆ ที่ 24 ล้าน ตอนนี้กลับหัวลงมาติดลบไปแล้ว ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นชัด ๆ เลยครับว่า การเติบโตที่สวยหรูนั้น มันมีต้นทุนที่ต้องจ่ายมหาศาลเหมือนกัน ใช่แล้วครับ ทั้งหมดนี้มันสรุปได้ว่า ตอนนี้บริษัทกำลังอยู่ในโหมดที่เรียกว่า Hyper Growth and Investment เต็มรูปแบบเลย คือเขากำลังยอมสละกำไรในระยะสั้น หรือแม้กระทั่งยอมขาดทุน เพื่อทุ่มเงินทั้งหมดไปกับการลงทุนเพื่ออนาคต R&D ก็อัดเต็มที่ การตลาดการขายก็อัดเต็มที่ เป้าหมายมีอย่างเดียวเลยครับ คือต้องยึดตลาดระยะยาวมาให้ได้ก่อน เรื่องกำไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วคำถามคือ ไอ้กลยุทธ์ยอมเจ็บเพื่อจบแบบนี้เนี่ย ในอีก 2-5 ปีข้างหน้า มันจะ work จริงไหม มันจะออกมาเป็นยังไงเอาเรามาลองชั่งน้ำหนัก ระหว่างโอกาสกับความเสี่ยงในอนาคตกันครับ ฝั่งตัวเร่งหรือปัจจัยบวกเนี่ยชัดเจนมากครับ 1 คือกลยุทธ์ AI ที่จะมาช่วยลดภาระงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ อันนี้คือจุดขายที่แข็งแกร่งมาก 2 คือตลาดการอัปเกรด 0911 ทั่วโลกที่มันเก่าแล้ว ซึ่งเข้าทางหน่วยธุรกิจใหม่ AXON 911 ของเขาพอดีเป๊ะ แล้วก็ 3 คือตลาดใหม่ๆ อย่างภาคเอกชน แต่ฝั่งความเสี่ยงก็น่ากังวลไม่แพ้กันครับ ค่าใช้จ่าย R&D กับค่าการตลาดที่มันพุ่งไม่หยุดเนี่ย จะคุมอยู่ไหม เรื่องภาษีนำเข้าชิ้นส่วนฮาร์ดแวร์ก็ยังกดดันอยู่ และที่สำคัญเลย บริษัทที่ไปซื้อมาเยอะแยะเนี่ย จะรวมเข้ามาในระบบได้อย่างราบรื่นหรือเปล่า อันนี้ต้องจับตาดูดีๆเลยครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เรามารวบรวมทุกอย่างที่เราคุยกันมา เพื่อสรุปเป็นภาพใหญ่ให้เห็นชัดๆกันครับว่า สรุปแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่ ถ้าจะให้สรุปว่า AXON ตอนนี้คือใคร ก็ต้องบอกว่าเขาไม่ใช่บริษัทขายฮาร์ดแวร์อีกต่อไปแล้วนะครับ แต่เขาคือยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยี ที่กำลังวางโครงสร้างพื้นฐานด้าน AI และ Cloud ให้กับหน่วยงานภาครัฐและองค์กรต่างๆ ทั่วโลกเลย และเฟสปัจจุบันของบริษัทเนี่ยนิยามได้ด้วยคำเดียวสั้นๆ เลยครับ ขยายตัวอย่างดุดัน คือบุกแหลกอย่างเดียวเลยตอนนี้ ฉะนั้นประเด็นสำคัญสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ 1 เลย ตัวเร่งการเติบโตจาก AXON 911 และกลยุทธ์ AI เนี่ยทรงพลังมาก แต่ข้อควรระวังก็คือกำไรมันผันผวนสุดๆ นี่คือหุ้นโตเร็วไม่ใช่หุ้นมั่นคงที่รอรับปันผลสบายๆ นะครับ เพราะฉะนั้นหัวใจของการลงทุนในหุ้นตัวนี้ มันคือการเดิมพันครับ เดิมพันว่าเงินที่เผาไปในวันนี้ จะสามารถสร้างอาณาจักรที่เป็นผู้นำตลาดแบบไม่มีใครโค่นได้ในวันพรุ่งนี้ และสุดท้าย ผมขอทิ้งคำถามนี้ไว้ให้พวกเรากลับไปคิดกันต่อครับว่า AXON จะสามารถก้าวขึ้นไปเป็นระบบปฏิบัติการที่ขาดไม่ได้สำหรับเมืองต่างๆ ทั่วโลกในอนาคต ได้จริง ๆ หรือไม่ ถ้าชอบการเจาะลึกแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องหุ้นอเมริกาฟังเพลินกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ